ครับการจัดตัวเองแบบมณีเวชนะครับเราเริ่มต้นจากการตัดจัดตัดแต่ช่างบนนะครับแล้วก็เริ่มต้นจากปลายนิ้วเลยนะครับ ปลายนิ้วก็เริ่มจากปลายนิ้วก้อย นะฮะข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามแล้วก็ยกขึ้นนะฮะ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนิ้วนางนะฮะแล้วก็ยกขึ้น ข้อที่สามไปนิ้วที่นิ้วกลางนะฮะก็ ก็ปรับทีละข้อไปเรื่อยๆฮะ ทุกข้อเนี่ยขยับหมดนะครับ แล้วคำมือกระดูกมือกระดูกข้อมือนะครับปรับ พอกระดูกข้อมือเสร็จปุ๊บเราก็มาข้อศอก ข้อศอกต้องกระดกข้อมือนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วล็อกทิ้งไว้เลยแล้วก็ ดันข้อศอกไปข้างหน้าในทิศต่างๆทิศนี่ดูตามนิ้วกลางนะฮะนิ้วกลางจะชี้ไปตามทิศต่างๆมุมข้อศอกนะครับแล้วไปด้านหลัง ไปด้านหลังก็ไปทิศต่างๆเหมือนกันนะฮะ ก็ขึ้นข้างบน ฮะนิ้วกลางก็จะชี้ไปทิศทุกทิศสี่ทิศเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดข้างซ้ายนะครับมาข้างขวาก็เหมือนกันครับทำนองเดียวกัน ก็เริ่มต้นจากปลายนิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยข้อข้อที่สามและนิ้วนาง อันนี้เร็วนิดนะฮะเพราะทำมาแล้วครับ นิ้วกลางครับ นิ้วชี้นิ้วโป้ง แล้วก็ดูข้อมือนะครับอันนี้เราคำดูตรงไหนจุดเจ็บเราก็ดูนะครับพยายามยืดเหยียดแล้วการเจ็บทั้งหลายมันจะเบาไปเองนะครับ แล้วพอถึงข้อมือปุ๊บเราก็ดกข้อมือล็อกไว้นะครับ แล้วก็ดันปรับข้อศอกครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับไปด้านหลังไปทุกทิศเลยครับ แล้วไปด้านข้าง ขึ้นข้างบน ครับ อันนี้เป็นการปรับไหล่ทั้งหมด ตัดหน้าก็เริ่มจากหน้าผากนะครับไล่ขึ้นไหล่ผม ครับ สามเที่ยวนะครับ แล้วก็จากหัวคิ้ว ไปไหล่ผมเหมือนกันนะครับสามเที่ยว เรากดกดแล้ว เคลื่อนไปนะครับเป็นการไล่เลือดลมนะครับแล้วกดตรง ใต้หัวคิ้วเนี่ยนะฮะกดแน่นค้างที่ไว้นับหนึ่งถึงสิบก็ได้ครับพวกนี้คลายพวกการปวดการตึงของกล้ามเนื้อตานะฮะ แล้วก็จากนั้นก็ขอบ กระดูกกระบอกตาเนี่ยนะฮะ ด้านบนด้านล่าง ด้านบนด้านล่างสามเที่ยวนะครับ ครับ อันนี้มันจัดตานะฮะ จัดนวดกล้ามเนื้อตาแล้วก็จากนั้นจมูกจมูกนี่พยายามดึงกระดูก กระดูกตรงกลางจมูกกระดูกอ่อนแล้วกลางจมูกดึงมาด้านหน้านะฮะ ดึงมาตรงๆนะฮะถ้าเรามีกระจกส่องแล้วจะได้รู้ว่าดึงให้ตรงด้วยนะครับ แล้วจากนั้นก็กดตรงใต้หัวตาแล้วนิ้วนี่จะแนบมาจาก จากร่องร่องจมูกเลยดึงมาด้านนะ หน้าหูนะฮะ อันนี้เป็นการไล่เลือดลมในหน้าใบหน้าครับ พอเสร็จแล้วก็กด ตรงจุดเหลือนตรงตรงใต้จมูกด้วยนะครับ กดแล้วนับหนึ่งถึงสี่ไปยี่สิบก็ได้แล้วปัดออกนะครับจากนั้นก็กดรอบปากจากเบื้องบน ด้านล่างนะครับสลับสามเที่ยว ด้านล่างนี่จะ ยกยืดขึ้นไปขึ้นไปข้างบนมากกว่านิดนึงนะฮะ สำหรับในพวกที่มีปากตกหรือปากมุมปากตกเลยใช้ท่านี้ในการจัดรักษาได้นะฮะ แล้วกดจากคางขึ้นมาหน้าหู ครับ ก็ใต้คาง ใต้คางนี่สำหรับพวกที่ เพื่อป้องกันการหย่อนคล้อยของ ของ ตรง เหนียงเนี่ยนะฮะและขณะเดียวกันในหลายคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำลายไหลหรือในพวกผู้สูงอายุสโตรกเนี่ย ที่น้ำลายไหลเนี่ยก็จะมีกล้ามเนื้อแถว ใต้ลิ้นตรงบริเวณขาใต้คางเนี่ยนะฮะเกร็งเนี่ยเราก็กดคลึงคลึงพยายามคลายกล้ามเนื้อนี่ก็การพวกน้ำลายไหลหรือเด็กที่ไม่ดูดนมเนี่ย ก็จะช่วยการดูดนมดีขึ้นลิ้นขยับได้ดีขึ้นนะฮะ โอเคนะครับอันนี้เป็นการจัดหน้าอย่างง่ายๆจากนั้นก็ไปจัดตรงบริเวณ ศีรษะ เรานิ้วก้อยกดตรงขมับนะครับและนิ้วโป้งนี่ก็กดตรงด้านด้านหลังนะฮะ หลังหูนะครับตรงขอบกระดูก ตรงหลังขอบกระดูกกระโหลกหลังหูแล้วกด แล้วก็กดขยับไปเรื่อยๆนะครับดูส่วนไหนของศีรษะมีจุดเจ็บมีการตรงไหนบ้างมีการไล่เลือดลมในหัว ที่กระโหลกศีรษะทั้งหมด นะครับ และขณะเดียวกันการที่เรากด แถวตรงขอบกระโหลกที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะเราจะเจอจุดบางจุดที่อาจจะมีเจ็บ ถ้าเป็นก็แสดงว่ามีปัญหาของการไหลเวียนของเลือดลมตรงช่วงนั้น แล้วก็ ขณะเดียวกันตรงแถว ข้างเนี้ยจะมีกล้ามเนื้อคอเนี่ยบางคนจะมีกดและเจ็บถ้ากดและเจ็บตรงบริเวณนี้เนี่ยแสดงว่า อาอาจจะมีปัญหานะฮะอย่างพวกไมเกรนเนี่ย กล้ามเนื้อบริเวณคอนี่จะเจ็บถ้าเป็นไมเกรนนี่แนะนำให้ประสานมืออย่างเงี้ยนะฮะ แล้วนิ้วโป้งกดตรง กล้ามเนื้อคอที่เกร็งหรือกดแล้วเจ็บนะฮะ เรากดแล้วคลายคลึงๆไปเรื่อยๆมันจะเบาไปเอง ถ้าในกรณีที่ทำท่านี้แล้วไม่ดีขึ้น เราก็แนะนำให้เอามือข้างตรงข้ามเนี่ย กดตรงกล้ามเนื้อที่เกร็งหรือเจ็บวะฮะแล้วคือขาดเดียวกันก็กันเฉียง พอมันนี่พอกันเฉียงไปปุ๊บมือจะคลายกล้ามเนื้อที่เกร็งพอกล้ามเนื้อเกร็งเนี่ยอาการเจ็บอาการปวดพวกนี้มันจะดีขึ้นเอง นะครับอันนี้เป็นการจัดช่วงบนนะครับอีกอันที่เจอบ่อยก็คือพวก ออฟฟิศซินโดรมนะครับ พวกนี้พวกนี้จะปวดกล้ามเนื้อบริเวณไหล่ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อบริเวณไหล่อะไรก็ตามเนี่ยถ้ากดแล้วเจ็บเนี่ยนะฮะ เราก็จะ กดตรงจุดที่ตึงและเจ็บแล้วก็กันเชียงเหมือนกันครับ แล้วก็ยกแขนกันเชียงพวกนี้มันจะคลายกล้ามเนื้อบริเวณไหล่ แล้วก็ทำได้ทั้งสองข้างนะฮะข้างไหนเกร็งเราก็ทำด้วยนะฮะ ถ้าเกร็งและเจ็บพวกนี้ก็เป็นการคลายเพื่อรักษาพวกเอ่อออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกนี้ครับ อันนี้เป็นการจัด ตาชั่งบนแบบง่ายๆนะครับที่ทำได้ตัวเองได้ ครับผม ช่างล่างเนี่ยนะฮะ เอ่อเราจัดเริ่มต้นเนี่ย เราก็นั่งในท่าเลขสี่นะครับ <coughs> นั่งไขว่ห้างท่าเลขสี่แล้วก็ดึงจากปลายนิ้วเหมือนกันหลักการเดียวกันนะครับ พยายามดึงนิ้วแต่ละนิ้วขึ้นมาแล้วก็ ตั้งฉากขึ้นมานะครับ ก็เหมือนกันนะครับนิ้วนางนะครับตั้งฉากขึ้นมาแต่นิ้วเท้าเนี่ยจะไม่ต้องไปดึงทีละข้อนะครับดึงรวมไปหมดเลย ก็ยกขึ้นมาครับ นี่ก็ทำเหมือนกันนิ้วโป้งสำหรับบางคนที่มีปุ่มตรง โคนนิ้วโป้งเนี่ยนะพวกที่เรียกเรียกบันเนียนเนี่ยนะฮะพวกนี้เราก็จะกดตรงปุ่มที่นูนๆ แล้วก็ขยับ พยายามยกนิ้วโป้งยกขึ้นนะครับ อันนี้จะช่วยให้ อาการบันเนียนนี่เบาลงครับ และขณะเดียวกันก็เสร็จแล้วเนี่ย เราก็แนะนำให้เอานิ้วสอดระหว่างนิ้วเท้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็หมุน สามถึงห้า เที่ยวนี้เป็นการปรับให้ ให้นิ้วเนี่ยมันห่างออกจากกันนะครับไม่ติดกัน ทำให้เลือดลมไหลเวียนระหว่างซอกนิ้วเนี่ยดีขึ้นเองครับ เนี่ยนะฮะทำอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็จัด ใต้ฝ่าเท้า คลำดู มีส่วนไหนที่มีปัญหานะครับแล้วก็ดู แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็ ดันดึงส้นเท้าลง ดึงลูกเท้าลงล่างนะฮะลงไปแล้วก็หมุนปรับข้อเท้า นี่เป็นการปรับข้อเท้านะฮะ พอปรับข้อเท้าเสร็จแล้วก็กดไล่จาก ข้างกระดูกเนี่ยนะฮะ ข้างกระดูกสองข้างจากข้างบนลงมาเลยนะฮะ กดนับหนึ่งถึงสิบก็ไล่มาเรื่อยเป็นการไล่เลือดลมจากใน ช่วงเท้านะครับลงไปครับ กดขึ้นกดลงอะไรก็ได้นะครับและจุดที่กดคือกดตรงเอ็นร้อยหวาย กดแล้วก็ ไล่ขึ้นมาถึงใต้เข่าฮะ เข้ามาถึงใน ในใต้เข่าเลยนะฮะ อันนี้เป็นการปรับฮะ พอเสร็จแล้วเนี่ย พอปรับข้อเท้าเสร็จแล้วก็กด ครับ อันนี้คือการปรับ คลายกล้ามเนื้อ เราก็ทำทั้งสองข้างนะฮะข้างอีกข้างเราต้องทำเหมือนกันครับ ทำนองเดียวกันนะครับเราก็ทำเหมือนกันเลย อันนี้จะเร็วนิดนะฮะเพราะเคยทำมาแล้ว
เสียงเข้าไหมคะ
ครับโอเคครับอันนี้กดเข้ามา แล้วกดตรงเอ็นร้อยหวายนะครับไล่ขึ้นมาถึงใต้เข่า พอถึงเข่าเนี่ยนะฮะ เราอาจจะปรับเข่านะฮะถ้าเรายืมเลขสิบเอ็ดปุ๊บนะครับลุกขึ้น ขณะเดียวกันเราก็งอเข่าไว้นะฮะ แล้วก็อาจจะขยับหมุนแล้วดันเข่าอันนี้เป็นการปรับเข่าแบบง่ายๆฮะ ครับ โอเคครับอันนี้ก็ปรับช่วงล่างทั้งหมดครับผม